สวัสดีครับ วันนี้มาดูหลวงปู่โต๊ะนะครับกำลังมาแรงนะครับ ช่วงนี้เป็นเหรียญหลังพัดยศนะครับ อุ้มดาวนะครับทำไมถึงเรียกอุ้มดาวนะครับ เพราะว่านี่ครับเหมือนหลวงพ่ออุ้มดาวมันมีดาวอยู่นะครับ นี่ดาวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อุ้มดาว นี่จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้จะปั๊มหน้าไม่ค่อยติด เหรียญนี้นะครับ ดูที่ ขอบเลยนะครับปึ๊บ ถ้าพระไม่ได้อยู่ในเลี่ยมนะครับ หันขอบมาเลยนะครับ ดูไม่ยากเลยนะครับรุ่นนี้ง่ายๆง่ายมาก ถ้ามีขอบให้เทียบนะครับ เห็นไหมครับ นะครับแป๊บหนึ่งปรับขา กล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โฟกัสไม่ติด โอเค พลิกมาทางซ้ายของเหรียญนะครับ ทางซ้ายนะครับนี่ เห็นไหมครับ รอยตัดเหมือนกันเลยนะครับจำแค่ตรงนี้แหว่ง ฉีกแล้วมาคมๆตรงนี้ นี่มีแหว่งนี้ อย่างนี้แท้เลยนะครับ เหมือนกันเห็นไหมครับรอยตัด มีอยู่สัก2ขีด1 2แล้วมีเป็นชุดเนี่ย1 2 3 4นี่ เหมือนกันเลยนะครับ ดูฝั่งขวาของเหรียญบ้างนะครับ นี่ จะเป็นแบบปั๊มฉีกนะครับ ไปดูความคมชัดนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนะครับนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับเอาปี18นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เหรียญนี้เดิมๆเลยนะครับ ขี้ฝุ่นเกาะ นี่เหรียญนะครับจะมีกระแสวิ่งอย่างนี้นะครับเนี่ยดูจำไว้ตรงนี้นะครับ แต่เหรียญนี้จะปั๊มไม่ค่อยลึกนะครับจะมีกระแสอยู่เป็นพื้นฐานของ เหรียญปั๊มนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับดูตัวหนังสือไหมครับจะมีกระแส ดูหูเจาะนะครับ ปิ้นๆนะครับปิ้นแบบไม่ซ้อนนะครับปิ้นทีเดียวนะครับ นี่ ต่อไปดูอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ปั๊มชัดนะครับดูหน้าหลวงพ่อติดชัดเลยเห็นไหม เมื่อกี้มีกระแสนี่เห็นไหม วิ่งนะครับ นี่แค่สภาพพอสวยนะครับ สภาพพอสวยก็อยู่หลักพันปลายๆนะครับถ้าดำดีดำ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ความคมชัดครับดู นี่ครับปิ้นแบบนี้นะครับ บานๆปิ้นๆนะครับอย่างนี้เลย นี่ ใครมีนะครับรับเช่านะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ กำลังมาแรงนะครับช่วงนี้ พระปิดตานี่ไปไกลมากแล้วนะครับ แต่เหรียญก็ยัง ไม่เท่าไหร่นะครับจริงๆผมมีหลายเหรียญนะครับมีเป็นเหรียญอื่นด้วยสร้างโรงเรียน ก็มีพวก พัดยศ นะครับ ใครมีนะครับรับเช่านะครับส่งรูปไปได้ที่ Line ID @guncm นะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจสามารถส่งไปรษณีย์ไปได้เลยนะครับ ไม่มีโกงนะครับถ้าผมโกงนี่ คงอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เปิดเพจมานานทำอาชีพนี้มานานนะครับ ผมไม่ยอมให้เสียชื่อแน่นอนนะครับ ครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ